ทุกคนนั้นผมมีความสุข ผมไม่ต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวอีกแล้ว อย่าปล่อยให้ผมโดดเดี่ยว อย่าปล่อยให้ ใครมาทำร้ายประเทศที่รักยิ่งของเรา อย่าให้ใครมาด้อยค่าประเทศของเรา คือที่เขาเรียกผมว่ายามหรือรปภผมรับได้ แต่มีหน้าที่อะไรปกป้องประเทศชาติ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และประชาชน เราแบ่งแยกกันไม่ได้ใช่ไหม แผ่นดินผืนนี้แผ่นดินของใคร ของคนไทยทั้งหมดใช่ไหม เกิดที่นี่ใช่ไหม เกิดหากินที่นี่ใช่ไหม หลายคนก็ตายที่นี่ใช่ไหม เราต้องรักแผ่นดินผืนนี้ของเรา เราจะต้องไม่สร้างความขัดแย้ง ไม่แบ่งคนเป็นพวกเป็นฝ่าย ไม่ทำให้ครอบครัวเราลูกไม่เคารพพ่อแม่ไม่เคารพครูบาอาจารย์การเปลี่ยนแปลงแบบนี้อันตราย ใครยอมไหม เราต้องสามัคคีกัน เห็นตรงกลางไหมอะไรนั่นน่ะ ธงไตรรงค์ใช่ไหม แล้วดูสีของพรรครวมไทยสร้างชาติสีสีอะไร เดี๋ยวก้มดูก่อน แปลกคล้ายกันไหม นะนั่นคือสิ่งที่เราเทิดไว้เหนือเหนือหัวของเราทุกคน ผมจำเป็นต้องมาอยู่ที่พรรคนี้เพราะอะไรเพราะผมต้องการสร้างความสงบสุข ต้องการสิ่งที่ดีๆให้กับประเทศไทย ผมใช้ชีวิตของผมมาในการดูแลแผ่นดินผืนนี้ด้วยความเสี่ยงอันตรายมาตลอดชีวิตของผมเกือบทั้งชีวิต จนก้าวไปสู่การเป็นผู้บัญชาการทหารบก ผมก็คือคนของชลบุรีด้วยใช่ไหมและมีคนชลบุรีเนี่ยเป็นผบ.ทบ.กี่คน แล้ววันนี้มีใครเป็นนายกได้กี่คน วันนี้มาให้กำลังใจกับสสเขตของพรรครวมไทยสร้างชาติทุกคนทั้งสิบเขต ต้องได้ทั้งจังหวัด ได้ทั้งประเทศด้วย เพราะอะไรเพราะอะไร เพราะต้องมาเหนือเมฆ
บอกกับฉัน
ยี่สิบสอง
แม่พี่น้อง สองได้ลุงตู่ เลือกคนดีมือสะอาด เลือกคนดีมือสะอาดเลือกรวมไทยสร้างชาติได้ลุงตู่ได้ลุงตู่ ลุงตู่อยู่ไหนไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่รวมไทยสร้างชาติ พวกเราเป็นไทยบ้านราช พวกเขาเป็นไทยบ้านราชเลือกไทยสร้างชาติเชียร์ลุงตู่และลุงตู่ เบอร์ยี่สิบสองพ่อแม่พี่น้องสองได้ลุงตู่ เลือกคนดีมือสะอาดเลือกคนดีมือสะอาดเลือกไทยสร้างชาติได้ลุงตู่ได้ลุงตู่ เราเพิ่งรอดมาได้จากมหันตภัยโควิดทั้งเศรษฐกิจก็ตกต่ำและเกิดภัยสงคราม จนย่ำแย่กันทั่วโลกแต่ลุงตู่ก็พาพวกเรา เป็นกลาง อยู่กันอย่างสบาย แถมยังสร้างความเจริญรุ่งเรืองไปทั่วทุกภูมิภาคจนนำพาประเทศไทยให้เชิดหน้าชูตาไปสู่ประชาคมโลกคนไทยไทย เที่ยวประเทศไทยพวกเราชาวบุญนิยมขอสนับสนุนลุงตู่ ผู้ที่ได้ทำแล้ว ทำอยู่และทำต่อ กาบัตรเขียวเบอร์ยี่สิบสองกาบัตรเขียวเบอร์ยี่สิบสอง
เป็นอีกหนึ่งศิลปินผู้ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงสำหรับวรเชษฐ์ เอมเปีย อดีตมือกลองวงสมายบัฟฟาโล ปัจจุบันเจ้าตัวยังคงเดินหน้าช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ด้วยการจัดกิจกรรมวิ่งเพื่อนำเงินไปบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลต่างๆ รวมถึงการระดมทุนสร้างบ้านให้แก่ผู้พิการผู้ยากไร้ อย่างที่เราเคยเห็นจากในคลิปที่ผ่านๆมา ล่าสุดเชษฐ์ได้เคลื่อนไหวโพสต์ข้อความฝากถึงคนไทยให้สำนึกในคุณแผ่นดินระบุว่าจะทำอะไรก็ทำไปสิครับแต่ไม่ควรไปแตะต้องเบื้องบนอย่าล้ำเส้นฮึกเหิมเกินไปโอ้อวดโชว์เอาดีเข้าตัวโยนความไม่ดีให้คนอื่นไม่เท่เลยนะทุกๆตระกูลของคุณคุณคนรวยๆทั้งหลายมาขออาศัยแผ่นดินประเทศไทยจากไม่มีอะไรมาเลยจนกลาย
เป็นคลิปที่น้าแอดคาราบาวเนี่ยพูดถึงลุงตู่นะฮะ
แต่พี่
อ้าวเดี๋ยวลองไปฟังฮะ
พี่ตู่พี่แกก็ทำได้ดีนะพี่ตู่ทำได้ดีผมชอบผมชอบผมเชียร์
ได้เอามาเสนอในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยรู้สึกว่าเออมันเป็นสิ่งที่มันดำเนินตามนโยบายที่ลุงตู่บอกว่าทำอยู่ทำแล้วแล้วก็ทำต่อประมาณนี้ก็รู้สึกว่าเออลุงก็ไม่ได้พูดไม่ได้พูดเกินจริงค่ะก็รู้สึกว่าอ่ะเป็นพรรคที่ น่าจะฝากความไว้วางใจได้มากที่สุดค่ะ
ค่ะ แล้วความจริงที่จะทำต่อมีอะไรบ้างคะพอจะรู้บ้างไหม
สิ่งที่น่าจะทำต่อค่ะได้หาข้อมูลมาเพิ่ม
มาดูที่ตัวเองแล้วก็แก้ไขที่ตัวเองสุดท้ายแล้วก็มาตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงตามที่ลุงตู่ได้ นโยบายของลุงตู่ที่สนับสนุน ในหลวงรเก้าใช่ไหมครับเรื่องโครงการ หลวงหรือว่าอะไรเนี่ยเราก็ได้มาเออศึกษาดูแล้วมันก็สามารถพึ่งตนเองได้ครับทำให้ชีวิตเราจากใช้วันสักสี่ห้าร้อยเมื่อก่อน
ลูกพ่อหลวงทุกคนเห็นความทุ่มเทของพี่ตู่พี่ชายคนโตของพวกเราแล้วใช่ไหม แล้วเราไม่รู้สึกสงสารเห็นใจพี่เราบ้างเลยหรือพี่ชายเราสู้เพื่อปกป้องพวกเรามาตลอดมาตอนนี้ข้าศึกประชิดเมืองหลวง แต่พี่ชายก็สู้แบบลูกผู้ชายโดยไม่ทำร้ายใครถึงแม้จะรู้อยู่ว่าพวกส้นตีนพวกไหนที่มันเป็นหนอนบ่อนไส้ชักศึกเข้าบ้านลองย้อนมองดูอดีตเอาเถิดที่ไทยเคยเสียกรุงก็เพราะพวกไส้ศึกใช่ไหม และตอนนี้พวกมันเปิดหน้ามาเต็มๆส่งสมุนขี้ข้าเงินสกปรกมาสวมรอยเป็นเสียงประชาชนฝ่ายมันซึ่งทุกคนก็รู้ดีอยู่ว่ามันคือ robot ไอ โอ ขณะที่ในโซเชียลที่ไม่มีตัวตนอยู่จริงมีแต่พวก losers หากินแบบขยะสังคมรวมทั้งการตลาดสุดทุเรศแบบโพลชี้นำเรื่องโกหกทั้งนั้นไอ้พวกโพลปั่นกระแสมีแต่พวก ไอ โอ robot เท่านั้นแหละที่ไปทำ survey อยู่ผมได้ลองทำแบบสำรวจส่วนตัวในหมู่คนรักชาติศาสตร์กษัตริย์และพี่ตู่กว่า หกแสน คนไม่มีใครคนใดเลยเคยถูกสำรวจด้วยแบบสอบถาม แค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันหมายความว่าโพลเหล่านั้นเป็นโพลจากคอกแห่งใดก็คือ ไอ โอ ที่มาในรูปของโพลไอ้พวกขาดศีลห้ามุสาวาทาจนเป็นสันดานแล้วพวกเราที่เรียกตัวเองว่าคนดียังมีความสุขกับคำว่าพลังเงียบอยู่หรือพี่ตู่สู้มาตลอดโดยไม่เคยเรียกร้องอะไรแต่ครั้งนี้พี่ชายประกาศแล้วว่าอย่าปล่อยให้แกสู้อยู่คนเดียวอย่าให้แกโดดเดี่ยวพลังเงียบต้องแสดงพลังออกมาได้แล้วส่งเสียงให้พี่ตู่รู้ว่าพี่ชายไม่ได้สู้คนเดียวพวกเราจะขี่คอพี่ชายไปตลอดไปเลยหรือ กำลังรออะไรอยู่อย่ารอให้สิ้นชาติแล้วมาโทษคนนั้นคนนี้ในภายหลังชาติศาสตร์กษัตริย์ต้องคงอยู่พวกหนอนบ่อนไส้ส้นตีนจงชิบหาย